ยินดีด้วย คนกลุ่มนี้ได้รับเงินสองเด้ง รวมเป็น สี่พัน บาท โดยไม่ต้องลงทะเบียน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ จากกรณีที่มีการเยียวยาสำหรับคนพิการในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ก็จะมีการโอนเงินให้กับผู้พิการทุกคน ที่มีบัตรประจำตัวคนพิการจำนวน หนึ่งพัน บาทจำนวน สอง ล้านคนนะคะ ซึ่งก็จะเป็นยอดเงิน หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็คือได้รับคนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้พิการก็ได้รับเงินกันแล้วนะคะ คนละ หนึ่งพัน บาทนะคะและนอกจากนี้นะคะ กลุ่มผู้พิการก็จะยังได้รับเงินพร้อมกับกลุ่มเปราะบาง อย่างเช่น กลุ่มผู้สูงอายุและเด็กแรกเกิดนะคะ ซึ่งก็จะได้รับอีกในรอบเดือนหน้านะคะ ซึ่งในรอบเดือนหน้าก็คือเดือนมิถุนายนนะคะ ก็จะมีการจ่ายเงินให้อีก สองพัน บาทนะคะ ซึ่งในเดือนมิถุนายนนะคะ ก็จะเป็นการรวบยอด สอง เดือนนะคะ นั่นก็คือรวบยอดของเดือนพฤษภาคม แล้วก็เดือนมิถุนายนนะคะแล้วก็จะไปจ่ายอีก หนึ่งพัน บาทในรอบเดือนกรกฎาคมนะคะ เพิ่มจากเดิมที่เคยได้รับเดือนละ แปดร้อย บาทนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็สรุปได้ว่าผู้พิการก็จะได้รับเงินเยียวยามากกว่ากลุ่มเปราะบางกลุ่มอื่นๆนะคะ ก็คือได้รับ สาม ครั้งนะคะ ครั้งแรกนะคะก็คือ หนึ่งพัน บาทที่ได้รับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะคะ ครั้งที่สองก็จะได้รับ สองพัน บาทในเดือนมิถุนายนนะคะแล้วก็ครั้งที่สามก็จะได้รับอีก หนึ่งพัน บาทในเดือนกรกฎาคมนะคะ รวมแล้วนะคะ ผู้พิการก็จะได้รับเงินเป็น สี่พัน บาทนะคะ โดยไม่ต้องมีการลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้พิการทั่วประเทศด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ